สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับ ตี 5:23 นาทีนะครับ ผมก็ตื่นมา ยามเช้าก็ดื่มกาแฟ แล้วก็ถือโอกาสรีวิวหนังสือพิมพ์ข่าวสดให้แฟนรายการทุกท่าน ได้รับชมในช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ เดี๋ยวขอจิบกาแฟสักอึกหนึ่ง โอเคครับ ไล่จากด้านบนลงมาเลยนะครับโฆษกสบคติดโควิดเสียเอง ขอกักตัวหมอทวีสินเนี่ย หมอห่วงซื้อวัคซีนเก่า แยกญาติฝีดาษลิงสุขใส หมอทวีสินโฆษกสบคติดโควิดตรวจ ATK ขึ้น2ขีด ขอหยุดรักษาตัวไปดูซิหมอทวีสิน ฉีดวัคซีนอะไรครับถึงติดนะ <laughs> อะไรที่ฉีดวัคซีนมานี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมเองก็โดนไปแล้วครับ โควิด3เข็ม แต่ก็ยังดีนะอยากให้หนังสือพิมพ์ลองไปเกาะติดสิ มีหมอที่เป็นโฆษกกระทรวง สาธารณสุขอะ ที่บอกว่าวัคซีนไม่ต้องฉีดก็ได้ให้ นึกถึง ในหลวงรัชกาลที่9ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันวัคซีน <laughs> ลองไปสัมภาษณ์ดูหน่อยสิ เอาอันไหนก่อนนะเอาข่าวใหญ่ก่อนนะครับพาดหัวข่าว ข่าวใหญ่นะ แม่เปิดปมล่าสุดแม่เปิดปมใหม่ล่าสุดฆ่าบนบกโอ้โห อ้างทีเด็ดบังแจ๊กกู้ภาพกลับคืนจากมือถือรอส่งมาให้ คดีพลิกแน่ พิธีเก็บอัฐิ โมแบ่ง3ส่วนแม่เปิดประเด็นใหม่ แตงโมถูกฆ่าบนบกไม่ได้เสียชีวิตในน้ำ อ้างมีหลักฐานเด็ดในมือถือที่บังแจ๊กกู้กลับมาได้รอ ให้ส่งมาจากสหรัฐใช้ประกอบคดีนะครับ ขอบคุณข่าวสดมากเลยนะครับอันนี้ภาพนี้ บอกว่าอยู่ข้างพ่อนางพนิดาสิริยุทธโยธินร่วมกับครอบครัวทำพิธีเก็บอัฐิ ของดาราสาวแตงโมนิดานางสาวภัทรธิดา พัชรวีรพงษ์ลูกสาวไว้เคียงข้างพ่อที่คริสตจักรเมโทดิสต์ รังสิตคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม กกต.
นัดถกรับรองชัชชาติผู้ว่า 30 พฤษภาคมนี้ถูก ร้อง2เรื่องฝ่ายค้านยันคว่ำ งบ 66 เพื่อไทยจัด 40 ขุนพลรุมถล่ม กลาโหมได้งบมากกว่าสาธารณสุขอีกแล้วหรือ กลาโหมมากกว่าสาธารณสุขเหรอ เป็นไปได้ยังไงอะ รัฐบาลโต้ขอทานจัดวันเกิด สภาเตรียมถกร่างพรบงบรายจ่ายประจำปี 2566 วงเงิน 3.18 ล้านล้านบาท รัฐบาลโต้ฉายา งบขอทานจัดวันเกิดฉะฝ่ายค้าน จ่อโหวตคว่ำ ชี้เป็นบาปต่อประชาชนสุทินอันนี้พระธรรมวชิราจารย์วัดสุวรรณาราม ราชวิหารนะมาดูคุณชัชชาติไปไหนอะ เดินตลาด ชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้ว่ากทมออกเดินตลาดนัดจตุจักรทักทายประชาชนแลกเปลี่ยนข้อมูลความเห็น พร้อมพบปะพูดคุยให้กำลังใจในช่วงค้าขายไม่ดีนะครับ ฟันหมอปลาไม่มีอำนาจสึกพระนะครับ รัฐมนตรีดำเนิน คดีผิดหลายข้อหา สามโจอาชีวะมอบตัวยิงนักเรียนโอ้พศนี้ยังมีอย่างนี้อยู่นะ สามผู้ปกครองนักเรียนอาชีวะอายุ 17-19 รับทราบข้อหาพยายามฆ่าจากเหตุ ขี่จักรยานไล่ยิง นักเรียนเทคนิคมีนบุรีได้รับบาดเจ็บโดยอ้างว่าเป็นอริเก่า ตอนนี้กระแสหนังสี่คิงก็กำลังดังเหมือนกันนะ ใน Twitter ที่เอามาฉายใน Netflix นะฮะ ทำหมัน สัตวแพทย์ทำหมันลิง600ตัวตามโครงการควบคุมลิงแสมนะหรือลิงแซมเนี่ย บริเวณพื้นที่เขาตะเกียบและเขาหินเหล็กไฟในเขตเทศบาลเมืองหัวหินเพื่อป้องกัน โรคระบาดอ๋อนี่ฮะฝีดาษลิงฮะ มาดูหน้า2ครับนี่เลยครับโอ้โหคดีมัน พลิกนะ พลิก เปิดปมวุ่นคดีแตงโมแม่เชื่อฆาตกรรม อึ้งส่งมือถือให้บังแจ๊ค เลื่อนสั่ง ฟ้องแก๊งสปีดโบ๊ทโอ้โหอันนี้ท้าทายกระบวนการยุติธรรมไทยมากเลยนะครับ อัยการเลื่อนฟ้องแก๊งสปีดโบ๊ทแม่เชื่อเป็นฆาตกรรม ช็อกแม่ส่งมือถือให้บังแจ๊ค กติกแจ้งผบ.ไซเบอร์ อันนี้ก็พิธีเผานะ ทนายเดชา แถลง ด้านพนิดาแม่แตงโมก็ตั้งโต๊ะแถลงเดี๋ยว มาดูตรงทนายเดชาแถลงสิ นายเดชาแถลงว่าไง เอาแม่ดีกว่านะฮะ ด้านนางพนิดาแม่แตงโมตั้งโต๊ะแถลงที่รัฐสภาเลยนะครับเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม ระบุว่าไม่เชื่อว่าแตงโม ระบุว่าเชื่อว่านะครับเชื่อว่าแตงโมไม่ได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ คิดว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางตัดสินใจดำเนินคดียื่นฟ้อง ศาลอาญานนทบุรีด้วยตัวเองเอาฟ้องเองแล้ว นี่นะครับนี่ฟ้องเองแล้วนะ โดยมีพรรคไทยศิวิไลย์นายมงคลกิจแพทย์หญิง พรทิพย์โรจนสุนันท์สวให้ความอนุเคราะห์พร้อม อำนาจพร้อมมอบอำนาจให้นาย อัจฉริยะเป็นผู้ดำเนินการทางกฎหมายทุกอย่างขณะที่นายมงคลกิจ พร้อมดูแลค่าใช้จ่ายนอกจากนี้ฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง200 ล้าน ส่วนคดีฆาตกรรมเขาใช้ไม่เกิน3 ปีจะได้ข้อสรุปเรื่องนี้คงต้องติดตามกันต่อไป อันนี้ตำรวจ อ่ะ ยังมีที่เขาเรียกคอลัมน์ยุทธการ8แฉกยังมีอะไรสนุกให้เรื่อยคดีเสียชีวิตแตงโม จู่ๆภาพบนเรือ ถูกโพสต์เฟซบุ๊กสืบไปสืบมานางพนิดาสิริยุทธโยธินแม่แตงโมส่ง ให้บังแจ็คถึงสหรัฐประเด็นนี้ร้อนถึงตำรวจไซเบอร์ บิ๊กแจงพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงเตรียมออกหมายเรียกแม่แตงโมในฐานะพยาน หลังกติก ผู้จัดการของแตงโมเข้าแจ้งดำเนินคดี ผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ภาพข้อความทำให้กติกเสียหาย ส่วนบังแจ็ค ไงนะผู้เผยแพร่ข้อความเข้าข่าย ลามกอนาจารเหรอเป็นอย่างนั้นไปอีก แม้อยู่ต่างประเทศสามารถยื่นตำรวจสากลโอ้โหไปกันใหญ่ ตำรวจสากลเลยอ่ะโอเคครับไปดูอันอื่นต่อ หน้า3นี่สนุกดีนะครับ ทะลุคนทะลวงข่าวทีมงานชัชชาติแลนด์สไลด์ จักรพันธ์ติดโผรองผู้ว่ากรุงเทพพิมุขขั้วตำแหน่งเลขานุการ ชัชชาติสิทธิพันธ์ชื่อเล่นชื่อทิพย์เกิด 24 พฤษภาคม 09 อายุ 56 ปี มาดู จักรพันธ์ผิวงาม อันนี้ก็ ว่าจะเป็นผู้ว่านะผู้ว่ารองผู้ว่ากทมคนใหม่ แล้วก็ พี่มุกสิมโรจน์นะครับ ชื่อเอนะจะได้เป็นรองเลขาผู้ว่ากทมคนใหม่ มาดูข่าว เข้ม คน <laughs> ข่าวข้น คนเข้มเดี๋ยวจิบกาแฟซะหน่อย เพื่อ เพื่อความสดชื่นนะฮะ <laughs> หนังสือพิมพ์ข่าวสดข่าวสดนะครับ อ่านโดนวิพากษ์วิจารณ์ จัด ภาพไม่เนียนอ่านกระดาษเปล่าอ๋อประยุทธ์ จันทร์โอชา บนเครื่องบินระหว่างไปประชุมรัวสปีชภาษาไทยที่เรวรี่ในที่ประชุมนิคิฟอรัม ทำเอานายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาตัดพ้อทำอะไรก็ผิด หาเรื่องได้ ทุกเรื่องเป็นอะไรไป เป็นอะไรประเทศไทยเสียงท้อผู้นำต้องระวังต้องระวังด้วยนะครับก็จริงๆนะ ถ้าดูจาก Twitter หน่อยดีไหม ดูจาก Twitter หน่อยดีไหม พูดเร็วจริงนะเดี๋ยวต้องดูจากใครอ่ะ ดูจากคุณวาสนานานุ่วมไหม น่าจะยังมีอยู่นะ หรือไม่งั้นก็ต้องแฮชแท็กประยุทธ์ฮะ เดี๋ยวนะ แฮชแท็กประยุทธ์ ผมก็จริงๆก็ตั้งใจจะทำคลิปนี้เหมือนกันนะครับแม้แต่ว่ามันจะเป็นการ เจาะจงตัวบุคคลไปหน่อย ประยุทธ์ อันนี้ก็คุก5 ปีอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อนะ คุกคามลูกสาวนายกจำคุก7 ปีเหลือ5 ปี ขับรถชนหมอตายจำคุกปีกว่ากะลาแลนด์ใช่ มาดูนิเคอินะนิเคอิ นิเคอิเดี๋ยว ต้องที่คุณวาสนามั้ง ดีบูซี ต้องที่คุณวาสนาครับเนี่ยจะมีนะทอ.นำทัพ เด็กๆดูท็อปกันอ๋อ ฝีมือใคร บิ๊กป้อมคุยพรรคร่วมรัฐบาล มีไหม ไม่เข้าใจทำไมหาเรื่องนายกได้ทุกเรื่องไม่รู้ อะไรกันบ้างบ้านเมืองประเทศไทย นี่ไง จากภาพนี้เลย บิ๊กตู่ยังไม่ชินเซ็งโดนโซเชียลบิด โจมตีอ่านกระดาษเปล่า ตอนบินญี่ปุ่น <laughs> แจ้งเป็นหนังสือสายการบิน ส่วนแฟ้มกำชุนวางใกล้กันไม่เข้าใจหาเรื่องนายกได้ทุกเรื่อง อุตสาหกรรมอวกาศมีไหม ใต้ยังป่วน ป๋าเปรม บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก กลายเป็นลูกป๋า ยันสานต่อภารกิจ ปกป้องเทิดทูนสถาบันทึ่งป๋าเปรมสุดสมถะไม่มีรถสปอร์ตไม่มีบ้านหลังใหญ่ เป็นแบบอย่างข้าราชการที่ดี นี่ไงประยุทธ์เยือนนะ มีเสียงประยุทธ์ไหม บิ๊กโจ๊กนำทีม ประยุทธ์ญี่ปุ่นดิลองดูสิ ประยุทธ์ที่ญี่ปุ่น บิ๊กตู่เจอดี ถึงโตเกียวคนไทยในญี่ปุ่นกลุ่มดี UDD Japan ชูป้ายแมวรัฐบาลไล่ออกจากเก้าอี้ ตะโกน get out หน้าที่พัก นี่เจอละเจอละ พร่ำในไทยไม่พอ ยังไปขายหน้าถึงญี่ปุ่นนี่ที่พูดใช่ไหม
ของไทยที่ผ่าน
นี่
ในภูมิภาคยืนยัน ผมจะดูแลการลงทุนของท่านให้ดีที่สุดดูแลโรงงานลูกจ้างพนักงานให้ดีที่สุดในส่วนของญี่ปุ่นนั้นผมถือว่ามีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมของไทยที่ผ่านมาและมีบทบาทแข่งขันในการให้ความช่วยเหลือรูปแบบต่างๆวัคซีนเวชภัณฑ์
เนี่ย
อุปกรณ์การแพทย์เงินทุน องค์การต่างของอาเซียนขอบคุณรัฐบาลญี่ปุ่นมาณที่นี้ด้วย
เออ เออ
ประเด็นสำคัญที่สุดคือเราจะรักษาความต่อเนื่องไว้ได้อย่างไรสิ่งสำคัญที่สุดคือความสงบเรียบร้อยความมีเสถียรภาพความปลอดภัยของประชาชนทั้งโลก
นี่ฮะมาจากตรงนี้ พร่ำในไทยไม่พอไปขายหน้าถึงญี่ปุ่นอ๋อนี่เนี่ยแหละ
If we bring together human ingenuity,
ในภูมิภาคยืนยันตนทั้งโลก
We're taught that 1 + 1 = 2.
ล่ามแปลสดตัดพ้อถูกจับผิด โอมาอิวะโมชินเดรุ อ่ะโอเคนะครับ เราไปกลับไปที่นี้ต่อ เห็นแล้วได้ดูพลเอกประยุทธ์พูด ลบโพสต์ออก หมดนโยบายหาเสียงของพรรค ค่าแรงขั้นต่ำ400 ถึง 425 ปริญญาตรีเงินเดือน 20,000 อาชีวะ 18,000 เด็กจบใหม่ยกเว้นภาษี 5 ปี เว้นภาษีพ่อค้าออนไลน์ 2 ปีลดภาษี 10% เงินได้บุคคลธรรมดา พลังประชารัฐ ไปดื้อๆอันต้องปรับใหม่อย่ายึดติดกับของเก่าโอ้โหจริงๆคือทำไม่สำเร็จเวรกรรมพูดออกมาได้ ศพช่องก็โดดใส่ทันที เทพไทยเสนพงศ์อดีตประชาธิปัตย์ออกมาซัดใส่พลังประชารัฐเป็นชุดด่าเพลินไปหน่อยเลยเจอโลกออนไลน์สวนกลับนิ่มๆ เข้าตัวอย่างจัง ก็พรรคไหนดีแต่ผู้ทำไม่ได้เช่นกัน สั่งจัดเลือกตั้งใหม่สสเขต 4 ลำปางเนื่องจากศาลฎีกามีคำสั่งพิพากษาว่าวัฒนาสิทธิวังสสพลังประชารัฐได้รับเลือกตั้งมาโดยไม่สุจริตเที่ยงธรรมมอบธนบัตร เย็บติดกัน2ชุดชุดละ300เอ้า ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งจริงคาดว่ากกต.จะกำหนดเลือกตั้ง10 กรกฎาคม โดยอดีตสสคนเดิมที่ย้ายไปอยู่พรรคเศรษฐกิจใหม่ยังสามารถ ลงสมัครเลือกตั้งได้เอ้าอะไรกันวะ แล้วจะหยุดไปทำไมอ่ะ คนเดิมที่โดนคดียังลงเลือกตั้งได้อีกเอ้า โอ้อะไรกันเนี่ยประเทศไทย กระชับมิตรไมเคิลฮีทรักษา การเอกอัครราชทูต สหรัฐเปิดการแสดงดนตรีจากวงดนตรีฐานเรืออเมริกัน กับกองดุริยางค์ไทยที่ไอคอนสยามนะครับ ต้องยอมรับอินโดนีเซียประสบความสำเร็จจากการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐมากกว่าใครใน ที่สุดเทสลาบริษัทใหญ่ตัดสินใจให้ชวาเป็นฐานผลิตแบตเตอรี่ และรถยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนแล้ว สำหรับประเทศไทยนั้นอีลอน มัสก์ใช้เครือข่ายจัดตั้งบริษัทขายรถยนต์ไฟฟ้าปลุกกระแส ยานยนต์ EV ในยุคน้ำมันแพงไม่นานคงมีคืบหน้าข่าวดีนะ ครับ มาดูชัชชาติหน้า10นะครับชัชชาติ การเงินปี 66 ขาดดุล 6.95 แสนล้าน กลาโหมนะครับกลาโหมได้ 1.97 แสนล้าน สาธารณสุขได้ 1.56 แสนล้านโอ้ไม่น่าเชื่อนะ กลาโหมจะได้ มากกว่าเรื่องสุขภาพ งบกลาง 5.9 แสนล้านครับ ประชาชนมาทีหลังจริงๆรัฐบาลโต้ฉายางบ ใครคว่ำบาป ชินวรมั่นใจผ่านวาระแรกนะครับชินวรบุญเกียรติประชาธิปัตย์ ฝ่ายค้านจ่อตีตกขู่จัดหนักพลังประชารัฐ เพื่อไทยเตรียม 40 ขุนพลชำแหละ ซัดบิ๊กตู่ถนัดสร้างหนี้ยานหมอวีระปั่นราคากล้วยหมอระวีนะครับไม่ใช่หมอวีระขออภัย อันนี้ยามโน ทุกอย่างเป็นเกมรัฐบาลก้าวไกล ฉะจัดไม่เหมาะสม จัดงบไม่เหมาะสม ทหารได้มากกว่าประชาชน โวเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลสนธิรัตน์ จับตากกต.ถกผลเลือกตั้งกรุงเทพ ชัชชาติถูกร้อง2เรื่องศรีสุวรรณจรรยา เขาเลือกมาล้านกว่าละ คะแนนละ กกต.ก็รีบรับรองครับจะได้ทำงานที่นะ เสียงประชาชนนี่โอ้โหแลนสไลด์ขนาดนี้ก็กกต.ไม่รับรองก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ ฟังศรีสุวรรณจรรยาอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ขอบคุณข่าวสดนะครับ และขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ